กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องชุติเดชโหราศาสตร์ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหา อย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตาม กดไลค์ และกดรูปกระดิ่งข้างล่างคลิปนี้ให้ด้วยนะครับ เพื่อรับความเป็นสิริมงคล ความร่ำรวย ความโชคดี มีโชคลาภให้กับท่านและคนที่ท่านรักครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องชุติเดชโหราศาสตร์ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ
การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เดือนนี้ครับมีการโยกย้ายราศีของดวงดาวถึง ห้า ครั้งนะครับ ช่วงต้นก็คือช่วงวันที่ สาม พฤศจิกายนครับ ดาวพระศุกร์ย้ายนะครับ แล้วก็วันที่ สี่ ดาวพระเกตดาวบุญใหญ่ย้าย แล้วก็วันที่ สิบห้า นะครับ ดาวพระอังคารนะครับ ย้ายมาครองเกษตราธิบดีเป็นดาวใหญ่ เออ เป็นดาวที่ให้คุณสูงนะครับ ดาวพระอาทิตย์ก็ย้ายในช่วงวันที่ สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ช่วงปลายเดือนครับ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ ดาวพระพุธนะครับ ย้ายราศี เดือนนี้ก็ต้นเดือนก็ย้ายหนึ่งครั้ง แล้วก็ปลายเดือนอีกหนึ่งครั้งนะครับ ถือว่าเป็น เดือนที่มีการย้ายราศีเปลี่ยนแปลงพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพยากรณ์ใน สิบสอง ราศีต่อไปนะครับ ว่ามี เรื่องดีๆที่ ต้องยินดีนะครับ แล้วก็เรื่องที่ต้องเฝ้าระวังบางเรื่องนะครับสำหรับแต่ละราศีอีกครั้งนะครับ ลัคนาราศีมีนครับ หรือว่าท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาสถิตให้ดูช่วงวันเกิดได้นะครับ ผู้ที่เกิดราศีมีนครับคือผู้ที่เกิดช่วงวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับ ถึงวันที่ สิบสอง เมษายน โดยประมาณครับ ชาวลัคนาราศีมีนครับ มีดาวพระพฤหัสบดีนะเป็นดาวเจ้าเรือนวาสนานะครับ ช่วงนี้ยังครองตำแหน่งราชาโชคครับ อยู่ที่เรือนการเงินนะครับ เพียงแต่จะอ่อนกำลังนิดนึงครับเรียกว่าถอยหลังนะครับ คือไม่ได้ถอยหลังแต่อย่างใดครับ วาสนายังคงเดินหน้า เพียงแต่ช้ากว่าตำแหน่งของโลกที่จรอยู่นะครับ ฉะนั้นมองว่าช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมีนอาจจะ เรื่องของความคิดอาจจะตึงเครียดนิดหนึ่งครับ เรื่องของการเงินการทำมาหารายได้นะครับ แต่ถามว่ามีโอกาสอยู่นะครับ มองผมมองว่าเป็นโอกาสนะครับที่จะได้ทบทวนนะครับ เก็บเกี่ยวประสบการณ์เรื่องการทำมาหารายได้ในอดีตนะมาเป็นบทเรียนนะครับเพื่อวางแผนในอนาคตครับ แต่ไม่ได้แปลว่าจะไม่ดีนะครับ เรื่องของราชาโชคเช่นนี้หมายถึงว่าภาพรวมยังคนยังคงมีคนช่วยเหลือคนอยู่นะครับ เรื่องของการทำมาหาได้ ค้าขายยังมีลูกค้าสนับสนุนอยู่ครับ แล้วก็ดาวพระศุกร์ครับ เรื่องของการสังคมเนี่ย ช่วงวันที่หนึ่งถึงสามนะครับ เจ้าเรือนศาสตร์ชะนะมาอยู่ที่เรือนอริยังไงซ่านคนในบ้านนะครับ พยายามช่วยเหลือกัน พยายามพูดจากันให้ดีนะครับ มีเกณฑ์จะไม่เข้าใจกันได้ ถ้าใช้อารมณ์จะมีปัญหาครับ แล้วก็เป็นดาวจุเรือนมรณะมาอยู่ที่เรือนอริ นี่เป็นความหมายในทางที่ดีครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณมักจะมีโชคดวงที่แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เรื่องของการเดินทางไกลก็แล้วแต่มีโชคความสำเร็จรออยู่นะครับ ต่อมาครับวันที่ สี่ พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยจะย้ายราศีแล้วนะครับ ยกเข้ามาอยู่ที่เรือนปัตตนินะครับ เป็นทั้งพินทุบาทแล้วก็เป็นนิดด้วยช่วงนี้ต้องเตือนชาวลัคนาราศีมีนครับ มีเกณฑ์ที่ จะไม่เข้าใจกับแฟนหรือว่าเพศตรงข้ามนะหรือว่าคนในบ้านด้วยนะครับ ที่ต่างเพศกันมักจะมีปัญหากัน พยายามเอาชนะกันด้วยนะครับ หรือว่าบางครั้งอาจจะเป็นเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย เรื่องของอาหารการกินนะครับ คนในบ้านหรือว่า เครื่องดื่มน้ำดื่มก็ดีดูแลใส่ใจสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วก็เป็นดาวชุเรือนมรณะด้วยนะครับ เช่นนี้มาอยู่ที่เรือนปัตตนินะก็ ยังไงซะก็ต้องใส่ใจกันนะครับ เรื่องของการเดินทางด้วยนะครับ เป็นพินทุบาทเล็งเช่นนี้ก็มองว่าพยายามประคับประคองถนอมใจกันนะครับ คนในบ้านแล้วก็ คนรอบข้างที่ต่างเพศกับคุณให้ดีเป็นพิเศษครับ ทั้งนี้ครับในช่วงตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วนั้นนะครับ ดาวพระราหูก็ยังมากลุ่มลักด้วยนะช่วงนี้ก็มองว่าชาวลัคนาราศีมีนก็ต้อง พยายาม ใจเย็นๆลงนิดนึงครับเพราะดาวราหูเป็นเรื่องของอารมณ์ด้วยนะครับ แต่โดยลัคนาเกิดของคุณเนี่ยเป็นคนใจเย็นใจบุญอยู่แล้วนะครับ ความที่ปัจจุบันก็ยังครองราชาโชคเช่นนี้นะครองวาสนาของคุณ ภาพรวมซะยังไงคุณก็ผ่านไปได้นะครับ มีความแคล้วคลาดและยังมีเรื่องของความสำเร็จนะครับ มีการได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างอยู่แล้วนะครับ ที่สำคัญตลอดเดือนนี้ก็พยายามถนอมใจกันนะคนรอบข้างแล้วก็คนในบ้าน แล้วคุณก็ผ่านไปได้ครับ ดวงการงาน ชาวลัคนาราศีมีนครับ มีดาวพระพฤหัสบดีนะเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ เรื่องของการงานอาชีพแล้วก็หน้าที่ครับ ปัจจุบันอยู่ที่เรือนการเงินก็จริงครับถอยหลังครับ เป็นตำแหน่งที่เรียกว่าพักองศานะครับ ก็ยาวๆไปจนกว่าจะขึ้นปีใหม่เนี่ยหกเจ็ดนั่นแหละครับ มกราหกเจ็ด ช่วงนี้ก็ถือว่าการงานเหน็ดเหนื่อยนะครับหรือไม่ต้องใช้เวลารอคอยนะครับ ท่านใดทำมาค้าขายนะครับ การเปิดกิจการร้านค้า อาจจะเหน็ดเหนื่อยเรื่องของการรอคอยเงินนิดนึงครับ ไม่ได้แปลว่าขายไม่ได้นะครับ เป็นราชโชคเช่นนี้นะลูกค้ายังคงซื้อของคุณยังต่อเนื่องนะยังคงอุดหนุนคุณเพียงแต่มันได้เงินช้านะพยายาม ขายเป็นเงินสดครับ ธุรกิจนะถ้าขายเป็นเงินเชื่อมันจะเหน็ดเหนื่อยใจ กระทบเรื่องของสภาพคล่องระยะยาวครับ การทำงานบริษัทงานองค์กรช่วงนี้ก็ อาจจะได้เกี่ยวข้องกับงานเดิมๆงานเก่าๆนะครับ มีโอกาสแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีครับได้มา ทบทวนหลังการปฏิบัติคุณ เป็นเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับในการทำงานคุณจะเก่งขึ้น คุณจะแกร่งขึ้นในวันข้างหน้าด้วยนะครับ โดยเฉพาะหลังจาก แปด มกราคม หกเจ็ด เนี่ยคุณ จะโดดเด่นก้าวกระโดดนะครับเรื่องของหน้าที่การงานความก้าวหน้าความสำเร็จรอคุณอยู่นะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับชาวลัคนาราศีมีนครับ แล้วก็ดาวพระเสาร์ครับเรื่องของ ลาภผลจากการทำงานหรือว่าผลตอบแทนจากการทำงาน ช่วงที่ผ่านมาแล้วนะครับหนึ่งร้อย สี่สิบวันเนี่ยอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะได้ผลตอบแทนรู้สึกว่าจะไม่ตรงตามเป้าไม่คุ้มค่าเท่าไหร่นะครับแต่นับจากวันที่ แปด พฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ยดาวพระเสาร์จะโคจรเต็มกำลังแล้วนะครับเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยแล้วจรไปข้างหน้าเต็มที่แล้วนะครับเรื่องของรายได้พิเศษจากการทำงานนับจากนี้ไปมีแน่นอนมีเยอะด้วยนะครับดาวพระเสาร์ได้ช้านะแต่ได้เยอะนะครับได้ก้อนกลุ่มก้อน การทำมาค้าขายก็ตั้งแต่เดือนนี้ไปนับเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเลยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนขยันให้เต็มที่นะครับลาภผลลาภสักการะรายได้พิเศษ โบนัสคอมมิชชั่นก็มีนะใครทำมาค้าขายเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อใหญ่ๆนะออเดอร์ใหญ่ๆจากลูกค้าเข้ามาซื้อของคุณอย่างแน่นอนนะครับเพียงแต่ตำแหน่งนี้เรียกว่า ยังไงซะก็เป็นเรือนวินาศก็แปลว่าถ้าได้มาแล้วเรื่องของการเงินหรือว่าลาภผลมักเก็บไว้ไม่ค่อยอยู่แค่นั้นแหละครับทำให้ถูกกับดวงเรารู้ดวงก่อนนะครับ ให้แฟนเก็บให้คนที่ไว้ใจได้เก็บครับคุณจะเก็บรักษาลาภผลไว้ได้นะครับหรือว่าเป็นพุทธศาสนิกชนนะครับก็แบ่งส่วนหนึ่งไว้ทำบุญครับคุณจะเก็บรักษาทรัพย์สินลาภผลส่วนใหญ่ไว้ได้ครับ แล้วก็ดาวพระศุกร์ครับเรื่องของสภาพแวดล้อมที่ทำงานนะครับวันที่หนึ่งถึงสามช่วงนี้ก็ต้องพยายาม ประคับประคองนะครับพยายามทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมไว้นะครับบางครั้งจะมีคู่แข่งหรือความขัดแย้งในที่ทำงานครับพระศุกร์เป็นเรื่องของเอกสารที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขการเงินครับทำงานต้องละเอียดรอบคอบนะครับ ทำมาค้าขายดูแลให้ดีบัญชีรับจ่ายของธุรกิจครับอาจจะมีส่วนรายจ่ายรั่วไหลหรือการเงินขาดตกบกพร่องอาจจะคำนวณผิดพลาดได้นะครับ แล้วก็ดาวพระศุกร์จะย้ายอีกครั้งวันที่สี่พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ มีผลจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับช่วงนี้ เจ้าเรือนการสังคมก็อ่อนกำลังอยู่ที่เรือนปัตตนินะครับก็ต้องเตือนนะครับชาวลัคนาราศีมีนนะครับนับจากวันที่สี่เป็นต้นไปเนี่ยในการทำงานร่วมกันกับเพศตรงข้ามมักจะมีปัญหามักจะขัดแย้งหรือมักจะไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายที่คาดไว้งานบริษัทงานองค์กรนะครับพยายามถ้าเลือกคนทำงานร่วมได้ก็ทำงานกับเพศเดียวกันหรือว่าเสนอโปรเจกต์โครงการให้กับหัวหน้าเจ้านายที่มีเรื่องของความดีความชอบแล้วถ้าเลือกได้ก็เสนอให้กับ ผู้ที่เพศเดียวกันกับคุณจะ ง่ายกว่าจะได้ผลตอบรับที่ดีกว่านะครับถ้าได้ประกอบธุรกิจนะครับการทำมาค้าขายเลือกขายได้ก็ขายให้กับกลุ่มลูกค้าที่เพศเดียวกันจะง่ายกว่าจะปิดการขายได้ง่ายได้ไวกว่านะครับและยังซื้อของคุณได้มากกว่าด้วยนะครับ ต่อมาครับเรามาดู ดาวพระอังคารครับเจ้าเรือนสุภะนะครับเรื่องของ ทำงานร่วมกันกับผู้หลักผู้ใหญ่ช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบสี่อ่อนกำลังแต่อยู่ที่เรือนมรณะนะครับช่วงนี้ก็แปลว่าการสื่อสารทำงานร่วมกันกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังได้รับความช่วยเหลืออยู่นะเพียงแต่เป็นประเช่นนี้หมายถึงว่าอาจจะไม่ได้ตามเป้าหมายที่เราคาดไว้นะครับหรือว่าระมัดระวังเรื่องของการสื่อสารเตรียมข้อมูลให้ชัดเจนนะครับอาจจะขาดตกบกพร่องนะครับใช้ข้อมูลข้อเท็จจริงนะในการคุยในการเสนอนะครับ ช่วงนี้ท่านใดที่ประกอบธุรกิจอาชีพค้าขายเนี่ย ต้องเอาใจใส่ลูกค้าให้มากครับกลุ่มของลูกค้ารายเดิมลูกค้าประจำของคุณละครับ ไม่เช่นนั้นอาจจะเรียกว่าปลาเกษตรหมายถึงเป็นของผู้อื่นหมายถึงว่าอาจจะถูกแย่งกลุ่มของลูกค้าไปได้นะครับธุรกิจที่มีคู่แข่งสูงนะครับ ต่อมาครับช่วงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับดาวพระอังคารจะย้ายราศี มาครองตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับอยู่ที่เรือนสุภะ พิเศษเรียกว่าอุดมเกณฑ์เฉพาะคุณนะครับถือว่าดีมากๆครับ เรื่องของการได้รับการอุดหนุนการอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นับจากนี้ไปอีกเดือนครึ่งครับชาวลัคนาราศีมีนจะดีมากๆดีที่สุดในสิบสองราศีด้วยนะครับคุณมีโอกาสแล้ว ความก้าวหน้าจุดเปลี่ยนเรื่องของหน้าที่การงานท่านใดที่ทำงานที่มีขั้นความสำเร็จครับบริษัทองค์กรมีโอกาสสูงครับนับจากสิบห้าเป็นต้นไปเป็นช่วงของการขยันสุดๆขยันในเต็มที่นะครับมีผลงานเข้าตาการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถือว่ามีสูงมากๆในรอบปีแล้วนะครับ ท่านใดที่ประกอบสัมมาอาชีพนะครับการทำมาค้าขาย นับจากสิบห้าเป็นต้นไปเนี่ยมีโอกาสเกี่ยวข้องกับการค้าขายดีลงานใหญ่ๆลูกค้า รายใหญ่ลูกค้าสำคัญของคุณด้วยได้คำสั่งซื้อมากๆเป็นกลุ่มก้อนด้วยนะครับรวมถึงสุภาพยังหมายถึงการค้าขายออนไลน์ค้าขายทางไกลด้วยคุณจะได้เกี่ยวข้องกับธุรกิจกลุ่มนี้ครับจะทำได้ดีด้วยนะครับการเป็นนายหน้าก็ทำได้การเป็นเซลล์เป็นนายหน้าพ่อค้าคนกลางก็ทำได้ดีนะครับรวมถึงกลุ่ม ธุรกิจการเดินทางขนส่งสินค้านะครับโลจิสติกกลุ่มนี้ก็ทำได้ดีครับ แล้วก็เรื่องของงานใหม่ธุรกิจใหม่ภาพรวมก็ยังพอทำได้นะครับในตลอดเดือนนี้ครับแต่มีบางครั้งต้องระมัดระวังนิดนึงครับวันที่ หกถึงแปด นะครับช่วงนี้ก็เรียกว่าถ้าใครทำงานบริษัทองค์กรก็ต้องระมัดระวังลูกน้องบริวารอาจจะสร้างปัญหาให้ได้ครับ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ครับช่วงนี้ เช่นเดียวกันนะครับเรื่องของงานสำคัญสำคัญนะต้อง ถ้าเลื่อนไปได้ก็ดีช่วงนี้มักจะเขาเรียกว่ามีปัญหาให้เราแก้ไขอยู่ จุกจิกนะครับกวนใจเรื่องของงานบริษัทงานองค์กรนะครับมันจะทำให้งานใหญ่เราจะเสียได้นะครับท่านใดประกอบสัมมาอาชีพค้าขายครับช่วงนี้ก็แนะนำว่าพยายาม เตรียมการให้ดีครับถ้าเป็นการดีลงานสำคัญสำคัญอาจจะติดขัดครับ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ครับช่วงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับดูเรื่องของลูกค้าครับท่านใดทำมาค้าขายลูกค้ารายใหม่อาจจะสร้างปัญหาให้ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าถ้าเป็นการเดินทางอยู่ดีนะครับสำหรับชาว ลัคนาราศีมีนนะครับเรื่องการเดินทางช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าเลื่อนได้ก็จะดีนะครับถ้าเลื่อนไม่ได้ก็ต้องไม่ประมาทรักษากฎวินัยจราจรครับคุณก็แคล้วคลาดปลอดภัยที่เหลือการงานคุณก็มีโอกาสสำเร็จแล้วก็ก้าวหน้าได้ครับ โดยในเดือนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีมีนครับต้องการเสริมดวงทางด้านการงานครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้ายสิบเก้าบาทเลขกำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ดวงการเงิน ชาวลัคนาราศีมีนครับ มีดาวพระอังคารครับเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ เรื่องของการเงินรายได้แล้วก็ทรัพย์สิน ซึ่งในเดือนนี้ก็ต่อเนื่องจากเดือนที่แล้วนะครับ โดยช่วงที่หนึ่งถึงสิบสี่ พฤศจิกายนครับ ดาวพระอังคารเนี่ย มาอ่อนกำลังนะครับอยู่ที่เรือนมรณะชนิดการทำมาหารายได้ไม่ได้แปลว่าจะไม่ดีนะก็ยังคงมีนะเพียงแต่มันได้ไม่ต่อเนื่องนะได้แบบประประปลายครับเรื่องของรายได้ ขายของพยายามขายเป็นเงินสดอย่างเดียวครับขายเป็นเงินเชื่อมันจะใช้เวลาแล้วกระทบสภาพคล่องครับการเงินก็ยังคงมีอยู่นะรายได้ก็ยังคงต่อเนื่องครับเพียงแต่อยู่ที่เรือนมรณะเช่นนี้ก็ต้องย้ำเตือนมันมีเรื่องของส่วนรั่วไหลครับระมัดระวังการทำบัญชีรับจ่ายธุรกิจ มีเรื่องของเงินนะครับกระทบยอดได้ดีครับมีโอกาสจะคลาดเคลื่อนผิดพลาดรวมถึง มีส่วนรั่วไหลเรื่องของตัวเงินครับถ้าในทำงานบริษัทงานองค์กรก็ถือว่าการเงินก็ยังราบรื่นอยู่นะเพียงแต่ระวังเรื่องของรายจ่ายที่มันที่มันเข้ามาต้นช่วงต้นเดือนที่เราไม่ได้คาดคิดไว้นะครับรายจ่ายเกี่ยวกับคนที่ทำงานด้วยนะครับปรับแปลว่าแปลว่าเป็นของผู้อื่นเรื่องของการเงินอาจจะมี ภาษีสังคมนะครับระมัดระวังนิดนึงเรื่องของการเดินทางด้วยนะครับ สุขภาพร่างกายก็ดีที่สำคัญคนรักตัวเองครับช่วงนี้ มาถ้าใครให้ใครมาหยิบยืมเงินจะมีปัญหาในวันข้างหน้านะครับเสียทั้งเงินเสียทั้งมิตรภาพครับ ต่อมาครับดาวพระอังคารจะย้ายราศีอีกครั้งนะครับมาสถิตเป็นเกษตราธิบดีครับมาอยู่กลุ่มลัคนานะครับการเงินการหารายได้ของชาวลัคนาราศีมีน จะพลิกกลับมาดีขึ้นเป็นอย่างยิ่งนะครับในรอบปีเลยนะครับจะมีช่วงนี้ครับ ดาวครองเกษตรเช่นนี้นะตั้งแต่สิบห้า พฤศจิกายนเป็นต้นไปยาวๆจนถึงวันที่ยี่สิบหกธันวาคมเลยนะครับการเงินคุณจะดีที่สุดในรอบปีใน ในช่วงนี้เลยนะครับเด่นที่สุดในสิบสองราศีด้วยการทำมาหาเงินธุรกิจทำมาค้าขายขยันให้สุดๆให้เต็มที่ไปเลยนะครับหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่น้ำขึ้นให้รีบตักแล้วนะครับเป็นช่วงเวลาของการ ขยันแล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวได้เลยนะครับจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเลยนะครับการเงินดีมากๆกลุ่มค้าขายเนี่ยแหละครับ ท่านใดทำงานบริษัทองค์กรเนี่ยมาอิงที่เรือนสุภาเช่นนี้มีเกณฑ์สูงครับเรื่องของความก้าวหน้าในที่การงานแล้วเนี่ยยังมีเกณฑ์ได้รับ รายได้พิเศษหรือว่าการเงินนะจากผู้หลักผู้ใหญ่นะผู้บังคับบัญชารวมถึงเรื่องของ เรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นแหละครับ มันเกี่ยวข้องกับการเงินของคุณโดยตรงครับเพราะอิงที่สุภาเช่นนี้นะครับ เงินเพิ่มพิเศษก็มีครับ ต่อมาดูเรื่องของรายรับรายจ่ายนะครับสภาพคล่อง ช่วงวันที่ หนึ่งถึงสาม นะครับก็ ระมัดระวังรายจ่ายนิดหนึ่งนะครับอย่างที่เรียนขั้นต้นครับการเงินยังคงต่อเนื่องแต่มีรายจ่ายแฝงตามมานั่นแหละครับรายจ่ายเกี่ยวกับอาหารการกินที่เพิ่มเติมบ้างนะครับ ต่อมาวันที่สาม สี่พฤศจิกายนนะครับจนถึงสิ้นเดือนครับดาวพระศุกร์ มาอ่อนกำลังเป็นนิดนะครับอยู่ที่เรือนปัตตนิด้วยนะครับช่วงนี้ก็มองว่า รายจ่ายก็ยังคงมีต่อเนื่องนะครับก็ระมัดระวังนิดนึงเรื่องของ การเจรจาแบบมีหุ้นส่วนนะครับหรือว่ามี การหุ้นเงินอาจจะมีปัญหาถ้าที่ ทำธุรกิจร่วมกันกับแบบมีหุ้นส่วนกับแฟนช่วงนี้มันจะส่งผลให้ดวงอาจจะขัดกันนิดนึงครับถ้าเป็นไปได้ก็ต้องลองการลงหุ้นลงแรงอะไรก็ต้องพิจารณาให้ดีมีเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าดวงมันไม่ไปหน้าไม่ถอยหลังนะครับเรื่องของการเงินนะแต่ถ้าถ้าใดที่ ทำงานบริษัทงานองค์กรโดยรวมก็ถือว่าก็ยังมีรายจ่ายเกี่ยวกับแฟนคนรักหรือว่าการ รายจ่ายเกี่ยวกับอาหารการกินนะครับเสื้อผ้าหน้าผมอะไรจะเพิ่มเติมบ้างคุณวางแผนให้ดีนะครับรายจ่ายที่มันนอกเหนือจากรายจ่ายปกติจะมักจะมาในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับ แล้วก็เรื่องของ ลาภผลนะครับโชคลาภการเงินจากการลงทุนครับช่วงนี้ดาวพระเสาร์ก็ยัง ก็ยังถอยหลังก็ยังฟื้นอยู่แล้วครับวันที่หนึ่งถึงเจ็ดนะแต่นับจากวันที่แปดเป็นต้นไปก็กลับมาฟื้นแล้วนะครับโชคดวงทางด้านการลงทุนก็จะกลับมาดีขึ้นนับจากวันที่แปดเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ดาวพระจันทร์นะครับมีช่วงเวลาสำคัญวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ครับช่วงนี้มาอยู่ที่เรือนการเงินเป็นมหามหาจักรแล้วก็อุจจาวิราชด้วยช่วงนี้การเงินจากการลงทุนการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถือว่าดีมากครับหรือว่าท่านใดที่ ทำธุรกิจนะครับกับแฟนคนรักช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ต้องเปิดได้เลยนะครับการเงินจะดีมากๆนะครับส่งเสริมกันดี หรือว่าเรื่องของท่านใดที่ต้องการมองการขยายสาขาธุรกิจช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ก็เป็นเวลาที่ดีสำหรับคุณนะครับ โดยในเดือนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีมีนครับต้องการเสริมดวงทางด้านการเงินครับ ควรไปกราบสักการะขอพรนะครับจากพระพุทธรูปปางรำพึงครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย ยี่สิบเอ็ด บาทเลขกำลังของดาวพระศุกร์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ ดวงความรัก ชาวลัคนาราศีมีนครับมีดาวพระพุธนะเป็นดาวโชคเรืองปัตตนินะเรื่องของคู่ครองแล้วก็คนรักเดือนนี้ก็ย้ายราศีอยู่หนึ่งครั้งนะครับช่วงต้นช่วงที่หนึ่งถึงสิบ ยี่สิบสามนะหนึ่งถึงยี่สิบสามพฤศจิกายนครับ ดาวพระพุธมาสถิตเป็นพินทุบาทก็จริงแต่เป็นอยู่ที่เรือนสุภานะครับช่วงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมีนท่านไหนที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนรักอยู่แล้ว ความรักภาพรวมก็ยังคงดีนะครับประคับประคองกันไปได้เป็นความรักที่ห่วงใยใส่ใจกันแล้วก็ เรียกว่าดวงส่งเสริมเรื่องของความก้าวหน้าในการทำงานให้กันและกันด้วยนะครับ แล้วก็อิงกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยครับ ต่อมาวันที่ยี่สิบสี่เป็นต้นไปนะครับจนถึงหกธันวาคมเลยนะครับดาวพระพุธย้ายราศี มาอ่อนกำลังอยู่ที่เรือนการงานนะครับช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมีนท่านดีมีครอบครัวมีแฟนมีคนรักอยู่แล้วเนี่ย ควรให้กำลังใจนะครับใส่ใจกันมากครับบางครั้งเนี่ย เวลาไม่ค่อยตรงกันนะครับโดยเฉพาะปัจจัยเรื่องของหน้าที่การงานหรือว่าการเดินทางไกล เรื่องของปัจจัยอื่นก็แล้วแต่บางครั้งมันเวลาอาจจะน้อยลงไปบ้างควรเติมเต็มความสุขความหวานให้กันด้วยนะครับแล้วก็ท่านใดที่ ทำงานร่วมกันกับแฟนคนรักบางครั้งอาจจะมีปัญหาขัดแย้งกันได้นะครับ เรื่องของธุรกิจอาชีพ ก็พยายามพูดกันให้มากนะครับ ดาวพระพุธเป็นเรื่องของการสื่อสารใส่ใจกันให้มาก ก็ประคับประคองก็ผ่านไปได้ครับ ต่อมาครับดูเรื่อง ของดาวพระศุกร์ครับท่านใดที่มีท่านใดที่โสดนะครับ ดูดาวรักใหม่ด้วยนะครับ ช่วงวันที่หนึ่งถึงสามดาวพระศุกร์ก็อ่อนกำลังครับ ช่วงนี้ผู้ที่โสดก็ควรรักตัวเองดีกว่านะครับ ต่อมาวันที่สี่พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ ดาวพระศุกร์ ก็ยังก็ยังอ่อนกำลังอยู่ดีย้ายมาอยู่ที่ตำแหน่งนิดนะครับ อยู่ที่เรือนปัตตนิด้วยนะครับ ตลอดทั้งเดือนนี้ครับชาวลัคนาราศีมีนผู้ที่โสดแนะนำว่าควรรักตัวเองครับ ถ้าเป็นการพบรักทางไกลพบรักออนไลน์ก็ต้องระมัดระวังครับ คุยกันดึงยาวๆหน่อยนิดนึงครับ ดาวอ่อนกำลังเช่นนี้ ระมัดระวังเรื่องของการเงินครับ การถูกหลอกหรือว่าถูกโกงเงินด้วยนะครับควรรักตัวเองครับ แล้วก็ที่เหลือย้ำอีกครั้งครับสำหรับผู้ที่มีครอบครัวมีแฟนคนรักอยู่แล้วนะครับ ช่วงที่หกถึงแปดครับช่วงนี้ควรใส่ใจคนรักให้มากด้วยนะครับ เพราะว่าอาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายได้นะครับ ช่วงอีกช่วงครับ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ครับ ใส่ใจกันให้มากคำพูดคำจาแล้วก็ถนอมใจการเติมเต็มความสุขให้กันประคับประคองนะครับ ความรักก็ดีแล้วก็ผ่านไปได้ครับ โดยในเดือนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีมีนครับต้องการเสริมดวงทางด้านความรักครับ ควรไปกราบสักการะขอพรนะครับ จากพระพุทธรูปปางสมาธิครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย สิบเก้า บาทเลขกำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ
ก่อนเข้าสู่ช่วงดวงโชคลาภกระผมขอเป็นสะพานบุญ ขอเชิญชวนกัลยาณมิตรผู้มีบุญสัมพันธ์ทุกท่าน ร่วมทำบุญวัดป่าเขาน้อย จังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมบุญเจ้าภาพ ติดลายม้าต่างไหม หน้าบันและรอบพระอุโบสถ ตามกำลังศรัทธาและกำลังทรัพย์ของทุกท่าน เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปครับ รายละเอียดติดตามได้ที่เพจวัดป่าเขาน้อย จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ และ กระผมขอกราบอนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรทุกท่านในครั้งนี้ครับ
ดวงโชคลาภ ชาวลัคนาราศีมีนครับ คุณมีดาว พระจันทร์นะครับเป็นดาวโชคเรือนปุตตะเรื่องของโชคลาภที่รับจากตนเอง โชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ช่วงที่หนึ่งถึงสองพฤศจิกายนครับ ดาวพระจันทร์ยกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนพันธุนะเป็นองค์เกณฑ์ครับ ช่วงนี้เลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงของคุณก็คือ เลขเกี่ยวกับบ้านทะเบียนบ้านเลขเกี่ยวกับรถทะเบียนรถของคุณ หรือ เลขสี่ครับ ต่อมาครับช่วงกลางเดือนนะครับ สิบหกถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนครับ ดาวพระจันทร์ยกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนกัมมะครับ ช่วงนี้เลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงของคุณก็คือเลขเกี่ยวกับการเรียนของคุณ เลขเกี่ยวกับการศึกษาเลขเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงาน เลขประจำตัวที่ทำงานของคุณ หรือเลขห้าครับ โดยในเดือนนี้ครับดาวที่ให้คุณทางด้านโชควาสนานะครับช่วงที่หนึ่งถึงสามพฤศจิกายนครับ ดาวเด่นดาวพระเสาร์หรือเลขเจ็ดดาวรองดาวพระอาทิตย์หรือเลขหนึ่งครับ ต่อมาช่วงกลางเดือนนะครับ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนครับ ดาวเด่นดาวพระอังคารหรือเลขสามดาวรองดาวพระเกตหรือเลขเก้าครับ โดยในเดือนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีมีนต้องการเสริมดวงทางด้านโชคลาภครับควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้ายสิบห้าบาทเลขกำลังของดาวพระจันทร์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ
ท้ายคลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเทอญขอบพระคุณครับ